เป็นกรณีที่ลุงตู่ทำการตามหน้าที่ หรือเพราะมีหน้าที่ต้องกระทำนะครับ ในกรณีมีการแพร่ระบาดของ เชื้อไวรัสโควิดนะรอบสองนั้นมันก็เป็นกรณีที่ จะไปโทษลุงตู่คนเดียวก็ไม่ได้ ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติวันนี้ก็มาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนในประเด็นข้อกฎหมาย หลายคนก็เป็น เอฟ ซี แฟนคลับยูทูบเบอร์หรือว่านักเคลื่อนไหวหรือว่านักร้องเรียนหรือ คนที่ออกมาจัดตั้งชมรมพิทักษ์สิทธิพี่น้องประชาชน ถ้าเอ่ยชื่อขึ้นมานะฮะหลายคนก็คงรู้จักนะครับ พี่อัดนะฮะอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นนักเคลื่อนไหวคนหนึ่งที่มีความชัดเจนในการออกมาแฉ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ การทำงานของทางภาคฝั่งรัฐบาลและบุคคลใดก็ตามนะครับ ที่มีประเด็นที่ให้ติดตามตรวจสอบ ก็มีประเด็นมากมายนะครับหลายคนรู้จักนะฮะว่าอัจฉริยะนะฮะเป็นใครยังไงครั้งหนึ่งก็เคย สู้คดีกับผมนะครับไม่ว่าคดีน้องอาร์มแล้วก็ชุติมา ลำไยไหทองคำนะครับที่ผมเป็นทนายของค่ายไหทองคำ วันนี้พี่อัดบอกว่าไปรับทราบข้อกล่าวหา แต่ไม่ยอมพิมพ์ลายนิ้วมือ และก็ไม่ยอมลงลายมือชื่อในกรณีที่ตัวเองถูกแจ้งข้อกล่าวหา ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสามหก ผู้ใดดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งได้ทำตามหน้าที่หรือมีหน้าที่ ต้องทำตามหน้าที่ของตัวเองนั้นเป็นความผิดจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท วันนี้หลายคนบอกว่าการที่ มีการกล่าวโทษ ร้องทุกข์จากผู้ช่วยรัฐมนตรีคนหนึ่งนะครับ ที่ไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน ให้มีการดำเนินคดีกับ คุณอัจฉริยะนะพี่อัจของเรา ประเด็นสำคัญต้องไปดูว่าความผิดที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความผิดอาญาแผ่นดินหรือความผิดต่อส่วนตัว วันนี้เรามาเรียนกฎหมายอีกรอบหนึ่ง นะครับ วันนี้ผมไม่ได้มา ลักษณะบอกว่าเป็นการดูหมิ่นดูแคลนพี่อัดนะครับแต่ให้กำลังใจนะพี่อัดนะฮะวันนี้ก็ออกมา สืบสาวราวเรื่องไม่ว่าลุงพล บ้านกกอก ที่มีการไปร้องทุกข์กล่าวโทษลุงพล ในประเด็นต่างๆและก็หลายประเด็นที่พี่อัดทั้งกล่าวโทษเขาฟ้องเขาและเขาฟ้องพี่อัจฉริยะ วันนี้เรามาดูฮะประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสามหก มาตราหนึ่งสามหกนี้เป็นกรณีความผิดเกี่ยวกับการปกครองเป็นความผิดเกี่ยวกับเจ้าพนักงาน นะฮะการที่จะร้องทุกข์กล่าวโทษนั้นถ้าเป็นความผิดต่ออาญาแผ่นดินนะครับ ผู้เสียหายโดยนิตินัยคือรัฐรัฐะคือผู้เสียหายนะครับ นอกจากรัฐะเป็นผู้เสียหายแล้วประชาชนก็สามารถเป็นผู้เสียหายได้ และความผิดอาญาส่วนตัวก็เป็นกรณีที่เป็นความผิดที่กฎหมายกำหนดว่าเป็นความผิดอาญาส่วนตัวนั้นถ้าหากไม่มีการร้องทุกข์ จากผู้เสียหาย พนักงานสอบสวนจะไม่สามารถสอบสวนได้ นะครับแต่นี้กรณีที่ เจ้าพนักงานเรามาดูว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นถือว่าเป็นเจ้าพนักงานไหม นะฮะประเด็นแรกก่อน ถ้าหากว่าคนที่ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บริหารสูงสุดฝ่ายบริหารนะของประเทศ เป็นผู้นำรัฐบาลนะเป็น เจ้าพนักงานก็ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา นะครับ การที่คุณอัจฉริยะนะครับไปไลฟ์สดนะฮะ มีการดูหมิ่น ลุงตู่ไหม มีการด่าทอต่อว่าลุงตู่ไหมนะครับเรามาเรียนกฎหมายอีกรอบหนึ่งพี่น้องครับ ทำไมถึงบอกว่าวันนี้พี่อัดหลงประเด็นต่อสู้คดี บอกว่า กรณีที่มีคนมาร้องทุกข์กล่าวโทษ นะฮะไม่มีหนังสือมอบอำนาจจากลุงตู่ เป็นกรณีสามารถดำเนินคดีได้ไหมได้ ไม่จำเป็นนะฮะวันนี้ ถ้าหากปรากฏว่ามีคนดูหมิ่นลุงตู่ เราก็สามารถที่จะไปกล่าวโทษได้เลยไปร้องทุกข์ได้เลย นะฮะไปกล่าวโทษว่า ลุงตู่เป็นเจ้าพนักงานซึ่งทำตามหน้าที่ แต่มีกรณีที่คนไปดูหมิ่นลุงตู่ เจ้าพนักงานตำรวจก็มีหน้าที่ในการรับคำร้องทุกข์ นะฮะรับคำกล่าวโทษ นะเพื่อที่จะสอบสวนสืบสวนหาผู้ทำความผิด ถ้าหากเข้าองค์ประกอบความผิดก็ฟ้องคดีต่อศาล วันนี้ผมจะอ่านกฎหมายให้ฟังชัดๆนะครับ ในกรณีความผิดอาญาแผ่นดินนะฮะในลักษณะที่สองความผิดเกี่ยวกับการปกครองหมวดที่หนึ่งนะครับบอกชัดเจนเลยว่าผู้ใดนะฮะดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ซึ่งกระทำตามหน้าที่ หรือเพราะได้กระทำการตามหน้าที่ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ องค์ประกอบความผิดในคดีนี้นะฮะ ต้องมีองค์ประกอบสามประการด้วยกันหนึ่ง นะมีการดูหมิ่นนะสองคือเจ้าพนักงาน นะฮะเพราะได้กระทำตามหน้าที่ หรือกระทำการตามหน้าที่ แน่นอนครับในกรณีที่พี่อัจฉริยะไปไลฟ์สด มีการพูดถึงการกระทำของลุงตู่นั้นเป็นการดูหมิ่นเจ้าพนักงานไหม ถ้าหากว่ามีบางช่วงบางตอนที่เอ่ยชื่อถึงนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์นะฮะและเป็นการดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ซึ่งได้กระทำตามหน้าที่หรือเพราะได้ทำหน้าที่นั้นมันก็เป็นความผิด ถามว่าใครคือผู้เสียหายครับ รัฐ รัฐเป็นผู้เสียหายครับ แต่ลุงตู่สามารถที่เป็นผู้เสียหายโดยผลของกฎหมายเนี่ยก็สามารถเป็นโจทก์ร่วมได้ แต่ผู้เสียหายหลักๆนั่นก็คือ รัฐบาล รัฐบาลเสียหายก็คือรัฐครับ คือกฎหมายบอกชัดเจนว่าถึงแม้ว่าลุงตู่เนี่ยจะไม่มอบอำนาจนะครับ ให้นายกนายขอซึ่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีไปกล่าวโทษเนี่ย ผู้ที่เป็นคนไทยนะครับพบการกระทำความผิดทางกฎหมาย ก็สามารถไปกล่าวโทษได้ ก็ไปร้องทุกข์กล่าวโทษนะฮะต่อพนักงานสอบสวนในท้องที่เกิดเหตุได้ ดังนั้นไม่จำเป็นฮะไม่จำเป็นต้องมีหนังสือมอบอำนาจจากลุงตู่ว่ามอบอำนาจให้นายกนายขอหรือมอบอำนาจให้ผมไปร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีกับ พี่อัจฉริยะ ประเด็นสำคัญวันนี้มันเป็นกรณีความผิดอาญาแผ่นดินนี้ครับ นะฮะในกรณีมีคนตายเกิดขึ้นนะครับสมมุติว่า มีนายกยิงนายขอนะครับนายขอตาย ถามว่าใครเสียหายรัฐเสียหายครับ นะฮะรัฐเป็นผู้เสียหาย และก็ทายาทของ คนที่ถูกยิงตายก็เป็นผู้เสียหายเช่นเดียวกัน นะรัฐเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัย นะครับก็หมายความว่าเจ้าพนักงานตำรวจมีอำนาจจับกุมคุมขังได้เลย นะครับกล่าวโทษได้เลยคนจับกุมก็คือนะครับอาจจะเป็นสวป นะท้องที่เกิดเหตุจับนายกอไข่ที่ยิงนายขอไข่ถึงแก่ความตาย เป็นผู้กล่าวโทษนะครับ ผู้เสียหายนะก็คือเป็นทายาทของคนตาย เป็นพ่อเป็นแม่เป็นสามีภรรยาเป็นบุตรนะชอบด้วยกฎหมายก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายนะที่สามารถจะเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมนะครับในกรณีที่พนักงานการเป็นโจทก์ยื่นฟ้องเช่นเดียวกันครับวันนี้ก็กรณีที่ ลุงตู่นะเป็นเจ้าพนักงาน ประการสำคัญต้องวินิจฉัยได้ว่าลุงตู่เป็นเจ้าพนักงานไหมเป็นนะครับการที่พี่อัจฉริยะมีการไลฟ์สดพูดถึงการทำหน้าที่ของลุงตู่ ในกรณีที่ ทำหน้าที่เป็นผอ.ศูนย์ควบคุมบริหารจัดการโควิดนะครับและมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รอบสอง เป็นกรณีที่ลุงตู่ปล่อยปละละเลยไหม นะครับและการพูดไลฟ์สดนั้นผมไม่ได้ติดตามนะครับ ถ้าหากทาง ประชาชนหรือคนใดคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนไทย นะครับซึ่งมีหน้าที่ตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญมาตราห้าสิบเนี่ย จะไปร้องทุกข์กล่าวโทษได้ไหมได้ ไม่จำเป็นต้องมีหนังสือ จากลุงตู่นะครับเขาเห็นว่าพี่อัจฉริยะเนี่ยทำความผิดครบองค์ประกอบความผิดตามมาตราหนึ่งสามหกเขาก็ไปร้องทุกข์กล่าวโทษได้เลย คือกล่าวโทษนะไปกล่าวโทษได้เลยว่าวันเวลานั้นผมในขณะที่มีการดูไลฟ์สดการถ่ายทอดสดผ่านเครือข่าย Facebook ปรากฏว่าได้มีคุณอัจฉริยะหรือพี่ยะพี่อัดของเราเนี่ยอัดที่เอออัดของเรานะฮะ มีการพูดผ่านไลฟ์สดวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล วิพากษ์วิจารณ์ลุงตู่แล้วมันเป็นกรณีใส่ ความหรือดูหมิ่นลุงตู่นะฮะเป็นเจ้าพนักงานก่อให้เกิดความเสียหาย การพูดนั้นไม่ใช่เรื่องจริงเขาก็ไปร้องทุกข์ได้ นะฮะวันนี้พี่อัดหลงประเด็นต่อสู้ไงเขาบอกว่าเฮ้ย กรณีดังกล่าวเนี่ยนะไม่มีหนังสือมอบอำนาจจากลุงตู่เราจะแจ้งจับผมได้ยังไงไม่จำเป็นนะฮะมันเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน นะฮะอย่างมาตราหนึ่งหนึ่งสองมาตราหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยเราไปกล่าวโทษได้เลย ถ้าเห็นว่าใครกระทำความผิด อันเป็นกรณีนะฮะดูหมิ่นประมาทหรือดูหมิ่นหรืออาฆาตมาตร้ายพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยเราก็ไปกล่าวโทษได้ ก็ถือว่าเป็นผู้กล่าวโทษแต่ผู้เสียหายคือใครครับคือรัฐนะครับเราไม่ใช่ผู้เสียหายแต่เราเป็นผู้กล่าวโทษ เห็นไหมฮะส่วนลุงตู่เนี่ยนะฮะนั่งอยู่ดีๆมีคนไปด่าแกนะฮะโอ้ลุงตู่ไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ลุงตู่ละเว้นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับลุงตู่จะเป็นต้องมากล่าวโทษเองไหมไม่จำเป็น ถ้าหากลุงตู่เป็นเจ้าพนักงานแล้วได้กระทำการตามหน้าที่หรือเพราะหน้าที่ของตัวเองแล้วสมบูรณ์แล้วเนี่ยถ้ามีคนไปดูหมิ่นไปดูแคลนก่อให้เกิดความเสียหายลุงตู่ก็ ร้องทุกข์ได้ประเด็นแรกถ้าลุงตู่ไม่ร้องทุกข์ บริวารพรรคพวกลุงตู่หรือใครเห็นแล้วก็ไปร้องทุกข์ได้แค่นั้นหลักการง่ายๆ วันนี้พี่อัดนะครับอย่าหลงประเด็นนะครับ คือเจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยพนักงานสอบสวนมีหน้าที่รับคำร้องทุกข์ นะฮะรับคำร้องทุกข์มีคนมากล่าวหา นะวันนี้มีคนมากล่าวหานะฮะว่า บุคคลหนึ่งเนี่ยดูหมิ่นเจ้าพนักงานถ้าหากเจ้าพนักงานตำรวจคนดังกล่าวซึ่งเป็นร้อยเวรสอบสวนทำหน้าที่เวรไม่รับคำกล่าวโทษ นะเป็นคดีความเขาก็มีความผิดเขาต้องสอบสวนฮะ สอบสวนผู้กล่าวหาพยานผู้กล่าวหาคือคนที่ไปกล่าวหานะครับว่า คุณมาร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับคุณอัดเนี่ย ในประเด็นไหน ในประเด็นกรณีความผิดเกี่ยวกับ ดูหมิ่นเจ้าพนักงานตามมาตราหนึ่งสามหกอ่ะหนึ่งสามหกมันบอกว่ายังไงครับคือผู้ใดดูหมิ่นนะดูหมิ่นก็คือเป็นกรณีทำการใส่ความหรือการพูดให้เกิดความเสียหายนะครับ เนี่ยแล้วก็เป็นกรณี คนที่ถูกดูหมิ่นนั้นเป็นเจ้าพนักงานเมื่อลุงตู่เป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย นะฮะและลุงตู่นะครับได้ กระทำตามหน้าที่หรือนะครับกระทำการตามหน้าที่ที่ตัวเองมีหน้าที่อยู่แล้ว ก็เป็นกรณีที่ไม่ละเว้นหน้าที่นะก็เป็นกรณีที่ลุงตู่เกิดความเสียหายรัฐเกิดความเสียหายรัฐคือผู้ที่เสียหายต้องไปร้องทุกข์ นะใคร จะรับอำนาจจากรัฐไป นะวันนี้ใครก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีหนังสือจากลุงตู่นะครับตอนนี้พี่อัดหลงประเด็นนะฮะวันนี้หลงประเด็นตอนต่อสู้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญจนที่บอกว่าเป็นอาจารย์ระดับ ที่มีความเชี่ยวชาญ มากมายหรอกครับแต่ประเด็นคืออยากให้พี่อัดไปดูดีๆนะฮะพี่อัดนะฮะ ปรึกษาทนายพี่ดีๆนะครับวันนี้ผมไม่ได้ว่ามาราบรวงพี่นะเราก็ชอบพอกันนะฮะรู้จักกันนะฮะก็วิธีทางการดำเนินการก็ว่ากันไปพี่อัดก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมเยอะแยะในกรณีออกมาแฉมา พูดถึงคนที่ทุจริตคอร์รัปชัน แต่บางเรื่องบางราวพี่อัดก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับมีการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ถึงลูกถึงคนผมรู้ว่าพี่อัดเป็นนักสู้นะถูกฟ้องคดีเยอะมาก นะถูกฟ้องคดีเยอะมากไม่ว่าเป็นคดีกับทนายรูปหล่อไม่ว่าคดีเกี่ยวกับเป็นคดีเกี่ยวกับที่มาออกมาแฉเรื่องของหน้ากากอนามัยนะฮะก็ถูกที่ปรึกษารัฐมนตรีถูกรัฐมนตรีฟ้องร้อง วันนี้พี่อัดของเรานะครับถูกนายกรัฐมนตรีดำเนินคดี พี่อัดไม่ต้องมาถามหาหรอกครับหนังสือมอบอำนาจนายกนายกเป็นผู้เสียหายนะฮะคนเสียหายหลักๆก็คือรัฐ นะครับเมื่อผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเขาเห็นว่าพี่อัดเนี่ยนะฮะดูหมิ่นเจ้านายเขา นะฮะเจ้านายเขาก็คือนายกรัฐมนตรีเขาก็ต้องไปกล่าวโทษนะฮะ แล้วจำเป็นต้องให้ลุงตู่เนี่ยมาเซ็นหนังสือมอบอำนาจไหมไม่จำเป็นนะรัฐเป็นผู้เสียหายไงครับตำรวจก็ต้องสอบสวนสืบสวนว่าคำกล่าวโทษเอ้ยคำกล่าวหานะฮะที่ ผู้ช่วยรัฐมนตรีที่มากล่าวหามากล่าวกล่าวโทษเนี่ยนะฮะมันเข้าข่ายองค์ประกอบความผิดไหม ถ้าเข้าข่ายแน่นอนเขาก็ต้องฟ้องพี่อัดนะวันนี้พี่อัดมีสิทธิ์ ตามรัฐธรรมนูญว่าจะรับทราบข้อกล่าวหาหรือไม่รับทราบนะครับรับทราบนะฮะคือต้องลงลายมือชื่อ นะว่าเราเป็นคนไทยเขาถามว่าชื่ออะไรอยู่ไหนก็ต้องบอกเขาไปฮะ เมื่อเรามั่นใจว่าเราไม่ทำความผิดอ่ะพี่อัดไปกลัวทำไมล่ะ นะครับลงชื่อรับเลยรับทราบกล่าวหาสู้คดีไปสามศาลเลยว่าฉันไม่ดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะไอ้ประเด็นข้อกฎหมายพวกนี้ตำรวจเนี่ยเขาเก่งทุกวันเนี่ย ตำรวจเก่งทุกวันเนี่ยนะฮะผมบอกเลยว่าตำรวจเนี่ยเก่งเพราะว่าเขามีที่ปรึกษาเป็นอัยการศาล ในกรณีจะรับคดีต่อคดีเนี่ยมีการส่งกัน แชร์กันถึงคนที่เป็นผู้รู้นะครับว่าในกรณีที่มีผู้ช่วยรัฐมนตรีมากล่าวโทษ นะฮะมากล่าวโทษร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับพี่อัดเนี่ย และก็ไม่มีหนังสือมอบอำนาจจากนายกเนี่ยรับเป็นคดีได้ไหม เขาก็ต้องถามกันนะฮะเขาถามคนตัดสินด้วยซ้ำไป ถามศาลไงฮะศาลบอกรับเลยถ้าคุณไม่รับคุณละเว้นนะฮะเพราะว่าเป็นอาญาแผ่นดินเขาจะบอกเลย คนที่มากล่าวโทษเนี่ยเขาสามารถกล่าวโทษได้ นะเพราะว่าเป็นความผิดอาญาแผ่นดินตามมาตราหนึ่งสามหกนะครับเห็นไหมฮะ ถ้าเป็นกรณีความผิดตัวส่วนตัวเนี่ยนะลุงตู่มากล่าวหาว่าพี่อัดเนี่ยหมิ่นประมาทเนี่ยถ้าไม่มีหนังสือเนี่ยก็ไม่ได้ ไม่มีหนังสือมอบอำนาจให้มาร้องทุกข์เนี่ย เจ้าพนักงานตำรวจก็จะไม่รับร้องทุกข์เพราะว่าคุณไม่ใช่ผู้เสียหายนะหรือได้รับมอบอำนาจจากผู้เสียหายมาร้องทุกข์เห็นไหมครับวันนี้ก็ออกมาพูดในคุยในประเด็นที่พี่อัดมาโวยวายนิดนึงนะฮะในประเด็นข้อกฎหมาย ก็สู้ครับพี่อัดครับให้กำลังใจนะครับแต่ว่าบางเรื่องบางราวพี่อัดก็ค่อนข้างจะตรวจสอบเข้มข้นนะฮะ บางเรื่องบางราวพี่อัดก็ออกมาพูดซะจนที่ว่ามันยังไงครับ ทำให้หลายคนมองว่าเฮ้ยพี่อัดนี่รุนแรงนะครับ แกก็รุนแรงอย่างนี้มาตลอดนะฮะไม่รู้ว่าตั้งแต่คดีมาหลายคดีนะฮะแกก็เปิดชมรมนะช่วยเหลืออาชญากรรมนะก็มีคดีที่ประสบความสำเร็จและคดีที่เป็น ข้อพิพาทถูกฟ้องถูกร้องก็หลายคดี ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ให้ความสำคัญในเรื่องที่พี่น้องได้รับความเดือดร้อนก็ไปปรึกษาแกได้แกก็ช่วยเหลือหลายประเด็นนะครับแต่ประเด็นที่ออกมาพูดวันนี้ผมไม่ได้ว่าพี่อัดเนี่ยผิดหรือไม่ผิดผมไม่รู้รู้แต่เพียงว่าข้อกฎหมายนั้นให้อำนาจนะฮะประชาชนคนใดคนหนึ่ง ซึ่งรักลุงตู่นะฮะแล้วก็อยากให้ลุงตู่นี้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป เขาเห็นว่าพี่อัดเนี่ยนะฮะไปไลฟ์สดไปถ่ายทอดสดเป็นผมเนี่ยไปดูหมิ่น นายกเขา ซึ่งเป็นเจ้าพนักงานเขาก็ไปกล่าวโทษได้ ทางที่ดีนะครับถ้าจะไปฟ้องร้องที่ศาลอาญาทุจริตนะฮะมันก็ต้องบอกว่าเจ้าพนักงานตำรวจซึ่งเป็นร้อยเวรเนี่ย นะเขาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ โดยไม่ชอบอย่างไง นะฮะเมื่อกฎหมายให้อำนาจเขา ในการที่จะรับคำกล่าวโทษเขาก็มีสิทธิ์ จะต้องตั้งรูปคดี เมื่อมีคนไปกล่าวโทษ กล่าวหาว่าพี่อัดกระทำความผิดนะเขาก็ต้องทำตามหน้าที่ ถึงฟ้องไปนะครับ ผมบอกเลยว่า <laughs> ศาลยกนะฮะศาลยกหลายคดีฮะที่คนไปฟ้องเจ้าพนักงานนะฮะบอกว่ากระทำไม่ชอบนะกระทำโดยทุจริตหรือละเว้นกับหน้าที่เนี่ยพวกนี้มันก็ต้องสืบให้ถึงว่าเขาทำไม่ชอบอย่างไงนะครับคดีนี้มันไม่ซับซ้อนฮะง่ายๆครับคดีนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยเป็นคดีที่ง่ายๆนะฮะที่ มีคนไปกล่าวโทษร้องทุกข์นะฮะให้ดำเนินคดีกับพี่อัจฉริยะในกรณีพี่อัจเนี่ยไลฟ์สดนะฮะถ่ายทอดสด พูดพาดพิงหรือดูหมิ่นเจ้าพนักงานก็คือลุงตู่ ทำให้ลุงตู่รับความเสียหาย และก็เป็นกรณีที่ลุงตู่ทำการตามหน้าที่ หรือเพราะมีหน้าที่ต้องกระทำนะครับในกรณีมีการแพร่ระบาดของ เชื้อไวรัสโควิดนะฮะรอบสองนั้นมันก็เป็นกรณีที่ จะไปโทษลุงตู่คนเดียวก็ไม่ได้นะครับมันก็ต้องดูองค์ประกอบหลายอย่าง นะก็เป็นกรณีที่หลายคนไม่เข้าใจประเด็นข้อกฎหมายนะครับวันนี้ผมออกมาพูดมาคุยให้เกิดความเห็นต่างทางความคิดในประเด็นข้อกฎหมายหลายคนเป็นนักกฎหมายที่ผู้รู้มีความเชี่ยวชาญมากกว่าผม แต่ผมออกมาพูดนี้เพื่อให้เกิดความเห็นต่าง ซึ่งเป็นกรณีที่ต้องมาถกเถียงกันว่าการที่บุคคลคนหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นเจ้าพนักงานเป็นนายกรัฐมนตรีถูกดูหมิ่นและคนที่เป็นประชาชน คนหนึ่งสามารถที่จะไปกล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนในท้องที่เกิดเหตุ ให้ดำเนินคดีกับคนที่ดูหมิ่นเจ้าพนักงานดูหมิ่นนายกได้ไหมนี่คือประเด็นที่ต้องวินิจฉัยประการแรกสำหรับผมก็ในฐานะเป็นทนายความเป็นนักกฎหมาย ก็ออกมาให้ความเห็นในประเด็นดังกล่าวนั้นว่าพี่อัดหลงประเด็นต่อสู้ ก็ไม่ได้ไปดูดูดูแคลนพี่อัดนะครับนะฮะก็ลองดูฮะลองดูว่าที่จะไปฟ้องเจ้าพนักงานตำรวจสน.นางเลิ้งไปฟ้องนายกนายกมาเป็นพยงพยาน คิดให้ดีครับเรื่องนี้ผมไม่ดูดูแคลนเจ้าพนักงานนะฮะและก็ไม่ได้ดูดูแคลน ทนายความของพี่อัดนะครับแต่ผมพูดในฐานะที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเจ้าพนักงานตำรวจกระทำโดยชอบ และคนที่ไปกล่าวโทษนะให้ดำเนินคดีกับอัดนั้นสามารถไปกล่าวโทษได้เพราะกฎหมายให้อำนาจสามารถทำได้ พี่น้องครับวันนี้ออกมาพูดมาคุยมาเสวนาปัญหาข้อกฎหมายเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับรู้ในประเด็นข้อกฎหมายที่เกิดขึ้นในสังคม พี่น้องได้นำไปใช้นะครับถ้าหากเห็นว่าเป็นประโยชน์ ต่อพี่น้องประชาชนก็ช่วยแชร์ออกไป พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิดไม่ว่าเราอยู่ในตำแหน่งอะไรเป็นพ่อค้าประชาชนชาวไร่ชาวนาชาวสวนเกษตรกรเราก็สามารถทำความดีได้ คนเราคิดดีพูดดีทำดีก็ถือว่าเราเป็นคนดีกับสังคมแล้ววันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ในฐานะทนายความนักกฎหมายและในฐานะผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรออกมาพูดมาคุยด้านกฎหมายให้กับพี่น้องประชาชนได้รับรู้อีกด้านหนึ่งพี่น้องครับวันนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลมรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล